ค่ะดิฉันขอยืนหยัดว่าไม่ว่าดิฉันจะอยู่ตำแหน่งไหนดิฉันขอยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนคนไทยตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกรุณา Talk to me นะคะ วันนี้รายการของเราจะเกาะติดการเมืองหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีพร้อมกับคณะรัฐมนตรีอีก 9 คนด้วยกันนะคะ ซึ่งแน่นอนก็จะมีเรื่องที่พูดคุยทั้งเรื่องที่อาจจะเป็นปมประเด็นทางกฎหมายแล้วก็ทางเทคนิคนะคะหลังจากคำวินิจฉัยออกมานะคะในฝั่งของทางกปปสนะคะก็ระบุค่ะว่าตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่ภาวะสุญญากาศทางการเมืองนะคะขณะที่ทางฝั่งเพื่อไทยเองก็ระบุนะคะว่าไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลแล้วก็จะมีการผลักดันให้มีการเลือกตั้งตามที่กำหนดไว้ก็คือวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะปัญหาเกิดขึ้นค่ะเมื่อวันนี้ทางคณะรัฐมนตรีได้มีการแต่งตั้งนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรักษาการรองนายกให้ขึ้นมาเป็นปฏิบัติหน้าที่แทนรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งขณะนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ไม่มีความชัดเจนนะคะว่าตำแหน่งดังกล่าวจะสามารถทำหน้าที่ได้เหมือนกับรักษาการนายกรัฐมนตรีหรือไม่โดยเฉพาะการรับสนองพระบรมราชโองการในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะวันนี้กรุณา Talk to me จะพูดคุยประเด็นดังกล่าวกับนักวิชาการด้านกฎหมายนะคะรวมถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งสักครู่กลับมาติดตามค่ะ วันนี้กรุณา Talk to me มีแขกรับเชิญในรายการ2ท่านนะคะท่านแรกอยู่ในห้องส่งกับดิฉันอาจารย์รองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสรชัยคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งอยู่ในสายนะคะอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารการเลือกตั้งสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณกรุณาครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธพรครับ
ค่ะ ต้อง
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนเลยนะคะว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย ตำแหน่งที่อาจจะบอกว่าเป็นหัวหน้ารัฐบาลก็คือปฏิบัติหน้าที่ แทนรักษาการนายกรัฐมนตรีอันนี้เนี่ยในแง่ของกกต.ซึ่งจะต้องดูแลการเลือกตั้งเนี่ยอาจารย์สามารถที่จะเดินหน้า ในเรื่องการเลือกตั้งได้หรือเปล่าคะก็คือเรื่องของพรดที่มีการชะลอไว้ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็คงต้องเดินหน้าต่อไปนะครับแต่เพียงแต่ว่าขอให้มีความชัดเจนนะครับว่าใครเป็นหัวหน้ารัฐบาลใครเป็นคนซึ่งจะต้องนำความขึ้นทูลเกล้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการลงมานะฮะก็ขอให้มีความชัดเจนว่าเป็นใครทุกอย่างก็เดินหน้าต่อไปได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าว่าความชัดเจนดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเพียงสั้นๆก็จะดีแต่ถ้าหากว่าเป็นประเด็นที่ต้องถกเถียงกันใช้เวลากันหลายวันนะครับแล้วก็กว่าที่จะมาเจอกับกรรมการการเลือกตั้งเพื่อคุยในประเด็นที่ยังเป็นปัญหาในเนื้อความของพระราชกฤษฎีกานั้นเนี่ย ถ้าหากว่าใช้เวลายาวนานเกินไป ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าวันเลือกตั้งวันที่ 20 กรกฎาคมนั้นเนี่ยอาจจะไม่ทัน ก็อาจจะขยับไปสัก1สัปดาห์2สัปดาห์มากกว่านั้นครับคงจะไม่มากเท่าไหร่นะครับ
ทำไมต้องสร้างความชัดเจนแปลว่า
แต่ขอให้ทุกอย่างเป็น
ตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่แทนรักษาการนายกเนี่ยอาจจะยังไม่มีความชัดเจนเพียงพอในเรื่องของขอบเขตหรืออำนาจหน้าที่เหรอคะอาจารย์คะ
ครับคือผมคงขออนุญาตที่ยังไม่เป็นผู้ตอบในเรื่องนี้
ค่ะ
นะคล้ายๆว่าขณะนี้ทุกอย่างมันยังเป็นฝุ่นตลบกันอยู่ นะคือขอให้ฝุ่นจางลงนะครับแล้วก็ขอให้เห็นตัวที่ชัดเจนนะครับว่าใครเป็นคนที่จะมีบทบาทในการทูลเกล้านะขึ้นไปนะขอพระราชทานพระราชกฤษฎีกาลงมานะครับแล้วก็หลังที่พระองค์ท่านเนี่ย ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าลงมาแล้วเนี่ย บุคคลคนนั้นก็จะต้องเป็นผู้สนองพระบรมราชโองการนะครับก็คงขอเป็นว่าให้ชัดเจนตรงนั้นนะครับแล้วก็คนคนนั้นนะก็มาคุยกับทางกกต.เกี่ยวกับประเด็นเนื้อหาของพระราชกฤษฎีกาซึ่งยังเห็นแตกต่างกันอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ในทางปฏิบัติเนี่ยใครต้องเป็นคนสร้างความชัดเจนคะอาจารย์คะ
<laughs> คือผมก็ยังพูดยากนะคือทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
คนซึ่งน่าจะเป็นคนตอบได้ดีเนี่ย น่าจะเป็นคนซึ่งมีความชัดเจนในพระบัญญัติเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับหรืออาจจะเป็นคนซึ่ง รู้นะครับหรือให้สามารถให้ความเห็นในเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้ ผมก็นึกถึงคนไม่กี่คนนะอย่างเช่นอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโน
ค่ะ
อาจารย์วิษณุเครืองาม
ค่ะ
อาจารย์ธงทองจันทรางศุนะครับก็คือปรมาจารย์ด้านกฎหมายทั้งหลายนะครับหรืออาจจะเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลก็คือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาหรืออาจจะเป็นกฤษฎีกาชุดใหญ่ก็เป็นไปได้อันนี้ปลอดภัยที่สุด
แต่ว่าเรายังไม่เคยมีแนวปฏิบัติในเรื่องนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถ้าเป็นคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดใหญ่ คงไม่เคยเกิดขึ้นมั้งครับนะว่าเป็นแบบนี้นะครับ คือในประเด็นว่าใครทำอะไรตรงนี้นะผมขออนุญาตที่ไม่เป็นผู้ตอบดีกว่าเพราะว่าถ้าตอบไปแล้วเดี๋ยวก็ผิดพลาดอีกคือผมไม่รู้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าผมรู้ในขั้นตอนของทางการเลือกตั้งว่า ถ้ามีตัวจริงนะที่ทำหน้าที่ในการที่จะทูลเกล้าแล้วก็รับสนองพระบรมราชโองการเนี้ยคนคนนั้นก็จะต้องมาคุยกับกรรมการการเลือกตั้งเกี่ยวกับเงื่อนไขในกฤษฎีกาซึ่งเห็นแตกต่างกันอยู่ครับ
ค่ะวันนี้มีคุณพงเทพเทพกาญจนาให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าจะเข้าหารือกับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งวันที่ 9 ช่วงบ่ายๆอันนี้เป็นนัดหมายที่ยังอยู่หรือว่ามีการตกลงกันไว้หรือยังคะอาจารย์คะ
ผมไม่แน่ใจว่ายังยืนวันที่ 9 ตอนบ่ายหรือไม่นะครับ สาเหตุประการที่ 1 ก็คือว่า ยังไม่มีการคุยในกรรมการการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับว่าเห็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ 2 ก็คือวันที่ 9 เนี่ยเป็นวันพืชมงคล นะครับซึ่งเป็นวันหยุดราชการ แล้วก็ในส่วนของกกต. 4 คน 5 คนเนี่ยไม่เป็นปัญหาเพราะว่าอาจจะ คือถ้าไม่มีใครติดนัดภายนอกนะไม่มีใครไปต่างจังหวัดไม่เป็นปัญหาแต่ว่าในแง่ของเจ้าหน้าที่ต่างๆที่เขาจะต้องดูแลเนี่ยเขาจะต้องมาช่วยในการพูดคุยต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะต้องไม่รู้ติดต้องสั่งปฏิบัติราชการพิเศษหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าวันที่ 9 นั้นได้ confirm แล้วหรือไม่นะครับพรุ่งนี้เช้าเนี่ย 10 โมงเช้ากรรมการการเลือกตั้งจะประชุมกัน ก็คงจะนำประเด็นนี้ไปปรึกษาหารือกันคือผมคงไม่สามารถเป็นผู้ตอบแทนได้นะฮะ
ค่ะ
ประธานกกต.จะตอบได้ไหมก็คงยังตอบไม่ได้เหมือนกันถ้าถามประธานกกต.ประธานก็บอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับกรรมการอีก 4 คนก่อนในพรุ่งนี้ตอนเช้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกอย่างพอคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะมีความชัดเจนนะครับแต่เราก็อยากเลือกตั้งให้เร็วฮะ
แปลว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะให้มีเลือกตั้งตามที่ตกลงไว้ก็คือ 20 กรกฎาคม
คือขณะนี้ยังยืนไว้ที่ 20 กรกฎาคมปฏิทินต่างๆเรากำหนดไว้หมดแล้วแล้วก็มีการเตรียมการที่จะให้เกิดความเสร็จตามนั้นทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องความล่าช้าในเรื่องของการที่จะทูลเกล้า ขึ้นไปนะฮะแล้วก็รอโปรดเกล้าลงมาเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะขยับไปสัก7 วัน 14 วันอะไรประมาณนั้นนะมันคงไม่ไปมากกว่านั้น
ซึ่งก็จะไม่มีผลต่อเรื่องของวันที่ 20 ใช่ไหมเพราะว่าเราเผื่อเวลาไว้พอสมควรแล้ว
คือถ้าโปรดเกล้าถ้าทูลเกล้าขึ้นไปช้าการโปรดเกล้าลงมาก็ช้าตามไปด้วย ก็อาจจะขยับเป็น 27 กรกฎาคมอะไรประมาณนั้นอาจจะเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผมเคยถามเจ้าหน้าที่แล้วด้วยบางครั้งสำนักพระราชวังก็เป็น คนปรับเอง เช่นถ้าหากว่าลงมาแล้วเนี่ยเหลือระยะเวลาไม่ถึง 60 วันเนี่ยนะอาจจะมีการปรับวันออกไปเองเป็น 27 นะอาจจะโปรดเกล้าเราอาจจะทูลขึ้นไปขอ
ค่ะ
20 อาจจะโปรดเกล้าลงมา 27 ก็ได้อันนี้เป็นพระราชอำนาจครับ
ค่ะแต่ว่าที่สำคัญคือต้องสร้างความชัดเจนก่อนว่าใครที่เป็น ผู้ที่จะต้องรับสนองพระบรมราชโองการนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะ แล้วก็ความแตกต่างในเนื้อหาของกฤษฎีกาที่ยังเห็นไม่ตรงกันระหว่างกกต.กับทางรัฐบาลก็คือว่า
ค่ะ
เราเป็นห่วงเรื่องการที่จะถ้ามีสถานการณ์ซึ่งจำเป็นต้อง เห็นชัดเจนว่าเดินหน้าไปแล้วก็เลือกตั้งศูนย์เปล่าแน่เนี่ย
ค่ะ
กรรมการการเลือกตั้งก็จะใช้อำนาจในการประกาศเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปทันทีนะครับไม่รอที่จะปรึกษากับทางรัฐบาลเพราะคราวที่แล้วปรึกษาแล้วรัฐบาลไม่ยอม
อืม
พอรัฐบาลไม่ยอมรัฐบาลก็เดินหน้า
ค่ะ
เสร็จมันก็สูญเปล่าก็เป็นโมฆะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเนื้อหาของกฤษฎีกาเนี่ยเราอยากจะให้มีส่วนหนึ่งซึ่งให้อำนาจแก่กรรมการการเลือกตั้งในการพิจารณาว่าถ้าหากว่าเห็นว่าการเลือกตั้งเดินหน้าต่อไปแล้วเนี่ยสูญเปล่าแน่นอนก็ขยับวันเลือกตั้งออกไป นะให้อำนาจในการขยับวันเลือกตั้งออกไปครับ
ก็เรียกว่ามี2ปมสำคัญที่ต้องเคลียร์ก่อนใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์สมชัยคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารการเลือกตั้งอาจารย์คะ
ครับ
หยิบที่อาจารย์สมชัยพูดกับเราเมื่อสักครู่
ครับ
ตกลง ใครจะเป็นคนสร้างความชัดเจนนะคะว่าปฏิบัติหน้าที่แทนรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมีอำนาจ
ครับ ครับ
หรือว่าขอบเขตในการที่จะรับสนองพระบรมราชโองการ
อืม ครับคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่าปัญหาใหญ่ก็คือว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดเส้นทางเดินหลังจากนี้ให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เช่นศาลนั้นได้บอกว่าให้คณะรัฐมนตรีเท่าที่มีอยู่เนี่ยได้ทำหน้าที่รักษาการไปนะปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีครม.ใหม่แต่ไม่บอกว่าผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนั้นจะมีขอบหน้าที่มากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะแต่ละฝ่ายนั้นก็ตีความที่แตกต่างกันไปนะครับ
จนกว่าจะมีครม. ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันว่าท้ายที่สุดนั้นอาจจะมีทั้งอีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยไปร้องกับศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความตรงนี้อีกคำรบหนึ่งนะหรือแม้กระทั่งรัฐบาลเองก็อาจจะขอให้คณะกรรมการกฤษฎีกานั้นเป็นผู้วินิจฉัยนะเหมือนที่ท่านอาจารย์สมชัยบอกเมื่อสักครู่ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางแต่คราวนี้ถ้าเราดูตามหลักกฎหมายมหาชนเนี่ยนะครับมันมีหลักอยู่อันหนึ่งที่เขาบอกว่าฝ่ายบริหารนั้นต้องมีความต่อเนื่องเนื่องจากฝ่ายบริหารนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารราชการบ้านเมืองดังนั้นการบริหารราชการบ้านเมืองนั้นจะไม่สามารถที่จะสะดุดหยุดลงได้
อืม ค่ะ ค่ะ ขาดตอนไม่ได้
ขาดตอนไม่ได้ดังนั้นต้องมีความต่อเนื่องนายกรัฐมนตรีถ้าปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็ต้องมีผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนซึ่งอำนาจหน้าที่นั้นก็จะเท่ากับผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนก่อนนะก็คือคุณยิ่งลักษณ์นั่นเอง
ค่ะ แปลว่าถ้าเกิดดูตามหลักกฎหมายมหาชนที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
ครับ ครับ
ปฏิบัติหน้าที่แทนรักษาการนายกเนี่ยก็น่าจะทำหน้าที่หรือว่าขอบเขตอำนาจหน้าที่น่าจะเหมือนกับรักษาการนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ เหมือนกับรักษาการนายกนะครับแต่คราวนี้เนี่ยในแง่ของรักษาการนายกณวันนี้ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ทุกเรื่องนะเพราะเวลาอยู่ในช่วงของการที่เป็นรัฐบาลรักษาการแล้วก็ยังไม่มีการเลือกตั้งนั้นอำนาจบางส่วนนั้นอยู่ที่กกต.ต้องได้รับความเห็นชอบจากกกต.ด้วยอย่างเช่น
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างเรื่องงบประมาณใช่ไหมคะ
งบประมาณการใช้จ่ายเงินต่างๆนะครับหรือว่าการก่อหนี้เป็นการผูกพันนะครับหรือว่าในแง่ของการที่จะต้องมีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าการประจำนะแล้วแม้กระทั่งเรื่องการใช้เงินต้องไม่เป็นภาระกับรัฐบาลถัดไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะเป็นขอบอำนาจของรัฐบาลรักษาการซึ่งผู้ปฏิบัติหน้าที่นั้นก็มีอำนาจคุณยิ่งลักษณ์อย่างไรคนนี้ก็อย่างนั้น
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยิ่งลักษณ์สามารถที่จะลงนามนะครับในการรับสนองพระบรมราชโองการได้เนี่ยบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่แทนก็ทำได้เหมือนกัน
ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนใช่ไหมอาจารย์คะ
ก็ไม่น่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่เนื่องด้วยศาลนั้นไม่ได้มีคำวินิจฉัยที่ชัดเจนอย่างที่เรียนว่าวันนี้เนี่ยด้วยการที่แต่ละฝั่งนั้นตีความกันไปเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้มีประเด็นปัญหาเช่นฝากฝั่งหนึ่งก็บอกว่าตรงเนี้ยถึงสุญญากาศทางการเมืองละต้องเข้าสู่มาตรา
อืม
7 เข้าสู่กระบวนการให้วุฒิสภานั้นเป็นผู้เลือกนายกรัฐมนตรีขึ้นมานะครับแล้วก็สรรหากันโดยใช้วุฒิสภาแต่คราวนี้เรื่องของการสรรหานายกรัฐมนตรีนั้นมีวิธีการเฉพาะที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญนั่นก็คือบอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นต้องเป็นผู้ที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีและต้องมีการขานชื่ออย่างเปิดเผยในที่ประชุมนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังให้สิทธิ์ในการฟรีโหวตคือไม่ต้องทำตามมติพรรคด้วยสำหรับการเลือกนายกรัฐมนตรีนะหรือแม้กระทั่งการที่จะต้องให้ประธานรัฐสภาซึ่งก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการบทบัญญัติเหล่านี้มีที่มาจากเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
35 ทั้งนั้นเพราะนั้นตรงนี้คือประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ในเวลานั้นมีการเปลี่ยนโผชื่อนายกกลางอากาศ
ค่ะ
นะหรือว่ามีเรื่องของการที่ผิดโผผิดความคาดหมายอะไรต่างๆแล้วก็ท้ายสุดก็ไม่มีหลักประกันว่าฝ่ายนิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้งนั้นเนี่ยจะมีอำนาจอย่างไรก็เลยให้ประธานสภานั้นเป็นผู้มีอำนาจนะเพราะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่วันนี้เราไม่มีกระบวนการเหล่านี้เราจะใช้วุฒิสภาได้หรือไม่นะในขณะที่ฝากฝั่งหนึ่งก็จะตีความไปอีกว่าวันนี้ขอไม่ยอมรับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญได้ไหม
ค่ะ
นะจะใช้สิทธิตามมาตรา
อืม
69นะก็คือเป็นเรื่องของการที่จะไม่ทำตามคำวินิจฉัยนะถ้าตีความแบบนี้ผมว่าปัญหามันไม่จบแต่วันนี้บนพื้นฐานของความเป็นวิกฤตตรงนี้นะครับถ้าเราใช้ให้เป็นโอกาสบ้านเมืองจะเป็นสิ่งที่ดีมากคือแต่ละฝากฝั่งนั้นตีความหรือวินิจฉัยเป็นในทางสร้างสรรค์
ค่ะ
เช่นกปปส.หรือฝ่ายที่คัดค้านต่อต้านรัฐบาลก็มองนะว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ชนะแล้วเพราะนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งเพราะฉะนั้นก็กลับบ้านไปจะทำการตรวจสอบหรือมีข้อเสนอปฏิรูปประเทศไทยแล้วก็ว่าไปนะในขณะที่นปช.อาจจะไม่ค่อยมีความสุขนักกับคำวินิจฉัยตรงนี้แต่อย่างน้อยนายกรัฐมนตรีก็ไม่โดนห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ชนะแล้ว ค่ะ อ่า ค่ะ
เลือกตั้งครั้งหน้าก็ลงได้อีกคณะรัฐมนตรีอีก9ท่านก็ลงได้อีกนะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวไปว่ากันในเวทีเลือกตั้งทุกฝ่ายเข้าสู่กระบวนการของการที่ทำให้บ้านเมืองนั้นเดินต่อไปในครรลองและไปสู่การเลือกตั้งกกต.ก็ต้องทำหน้าที่อย่างแข็งขัน
แปลว่าวันนี้คำตัดสินของศาลที่ออกมาถ้าจะหามุมในสร้างสรรค์
ครับ ครับ
ในที่จะให้เดินหน้าได้ของทั้งสองฝ่ายก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ฮะค่ะ
ครับ น่าจะเป็นไปได้ครับแต่ถ้าบอกอย่างนี้หลายคนก็บอกเอามองโลกสวยอีกละ
อ่า
นะแต่ผมถามว่าวันนี้เนี่ยคนในบ้านเมืองส่วนใหญ่เขาก็ต้องการโลกสวยไม่มีใครต้องการความขัดแย้งไม่มีใครต้องการความรุนแรงไม่มีใครต้องการการเสียเลือดเนื้อและชีวิตนะถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยนะครับกับอีกหลายสังคมเนี่ยสังคมไทยเรานั้นผมว่ายังคงมีวัฒนธรรมทางการเมืองในเรื่องของการประนีประนอมการพูดคุยกันได้มากกว่านะเราสังเกตจากประวัติศาสตร์การเมืองที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์ก็จบลงกันด้วยเรื่องการพูดคุยแล้วก็ประนีประนอมกันนะหรือแม้กระทั่งถ้าเราเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงนะเกิดหลังเราแต่จบก่อนเราเช่นที่ยูเครน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มีผู้บาดเจ็บล้มตาย 70-80 คนประเทศไทยชุมนุมมา6เดือนละในรอบนี้ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต20กว่าราย
ค่ะ
นะตรงนี้สัดส่วนมันก็ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าถ้าเรามุ่งมั่นในการที่จะแก้ปัญหาของภาพรวมของสังคมร่วมกันเนี่ยนะแล้วก็เอาบ้านเมืองออกจากวิกฤตเนี่ยนะครับตีความกันเชิงสร้างสรรค์แล้วทุกอย่างก็เดินได้กกต.เองก็ต้องทำหน้าที่อย่างแข็งขันและมีความ มุ่งมั่นในการที่จัดการเลือกตั้งให้สำเร็จนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะทำให้ทุกอย่างมันไปได้ดี
เมื่อเย็นนี้ฟังอาจารย์ไพบูลย์นิติตะวันให้สัมภาษณ์รายการคุณสรยุทธ์นะคะบอกว่าเราอยู่ในภาวะสุญญากาศแล้ว
ครับ เนี่ยก็คือการตีความอีกฝากฝั่งหนึ่งที่ผมเรียนไปสักครู่ก็จะบอกตีความตรงนี้ก็เข้าสู่สุญญากาศละ
เอามองในแง่กฎหมาย มหาชนนี่สุญญากาศไหมคะอาจารย์ถ้าพูดตรงไปตรงมา
ครับ ไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เลยเพราะว่ากลไกกฎหมายนั้นมีทุกส่วนที่รับกันอยู่แล้วนะครับเช่นวันนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยในการที่จะให้คุณยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งนะครับก็จะต้องมีเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับซึ่งคือรองนายกรัฐมนตรีที่มีอาวุโสลำดับแรกนะก็ว่าไปก็คือณวันนี้คุณนิวัฒน์ธำรงนะครับพอเป็นคุณนิวัฒน์ธำรงแล้วเนี่ยในกระทรวงไหนที่มีรัฐมนตรีอยู่เดิมก็เป็นรัฐมนตรีท่านนั้นก็ว่าไปกระทรวงไหนไม่มีรัฐมนตรีก็เป็นปลัดกระทรวง
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้เป็นหลักในทางพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะในเรื่องการปฏิบัติราชการแทนมีอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะมันก็เป็นไปตามหลักที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าต้องมีความต่อเนื่องของฝ่ายบริหารนะฮะเพราะว่าฝ่ายบริหารนั้นจะมีช่องว่างเกิดขึ้นไม่ได้เลยในการที่จะสั่งปฏิบัติราชการในการบริหารราชการแผ่นดินต่างๆเพราะช่องว่างหรือสุญญากาศการเมืองโอกาสเกิดขึ้นไม่ได้ครับ
ทำหน้าที่แทนใช่ไหมคะค่ะ อันนี้เป็นหลักกฎหมายมหาชนในทางสากลด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ในทางสากลด้วยในทางสากลด้วยครับ
แต่มันมีระเบิดเวลาขึ้นมาอีกนะคะ
ครับ
คือเรื่องทุจริตรับจำนำข้าวซึ่งปปช.น่าจะมีคำตัดสินออกมา
ครับ ครับ ครับ
อันนี้มันจะมีความเกี่ยวพันทำให้ที่มัน
ครับ
เป็นเทาๆอยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่ตีความเข้าข้างตัวเองเนี่ยมันซับซ้อนขึ้นอีกหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับ คือวันนี้เนี่ยถ้ามีคำวินิจฉัยของศาลของปปชเนี่ยออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนคุณยิ่งลักษณ์นั้นไม่เกี่ยวข้องละในเรื่องของการหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะถือว่าพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะคงเหลืออยู่ก็คือผลในทางคดีเช่นอาจจะนำไปสู่เรื่องของการเอาความผิดนะในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินคดีอาญากับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะหรือมีในเรื่องของการห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะหลังจากนั้นก็คือจะมีผลในทางคดีกับคุณยิ่งลักษณ์แต่ว่าตัวคุณยิ่งลักษณ์ไม่มีผลแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเช่นถ้าปปช.วินิจฉัยว่าคุณนิวัฒน์ธำรงนั้นเกี่ยวข้องด้วยกับเรื่องนี้คุณนิวัฒน์ธำรงอาจจะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนรัฐมนตรีอยู่1คืนนะฮะแล้วก็พอวันรุ่งเช้ามาปปช.ชี้มูลก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องลำดับถัดไปคือรองนายกที่อาวุโสถัดมานั่นเองครับ
ค่ะ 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 ค่ะแปลว่าคำตัดสินของศาลที่ออกมาวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นทางออกได้ดีพอสมควร
ครับคือถ้าทุกฝ่ายจะวินิจฉัยนะครับหรือตีความไปในทางที่สร้างสรรค์ผมว่าเป็นทางออกได้นะแต่ว่าตีความในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์ที่ออกไปในคนละทิศคนละทางเนี่ยจะกลายเป็นเงื่อนปมทางกฎหมายแล้วก็เงื่อนปมทางการเมืองอีกเช่นกระบวนการให้วุฒิสภาเป็นผู้สรรหานะก็จะเกิดคำถามว่าอ้าวแล้ววุฒิสภามีอำนาจเหรอในเรื่องนี้นะครับแม้จะมีการบอกว่ามีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่บอกว่าให้วุฒิสภามีอำนาจในการแต่งตั้งนะผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะครับเป็นเรื่องที่มีวิธีการเฉพาะในการเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะนั้นถ้ามีบทเฉพาะต้องใช้บทเฉพาะก่อนนะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะเดินหน้าเลือกตั้งก็ทำได้อย่างอาจารย์สมชัยพูดเมื่อสักครู่เพียงแค่เคลียร์แค่ประเด็น2ประเด็นที่สำคัญปัญหาที่มีคนถามคือว่า
ครับ ครับ ครับ
เลือกตั้งมันก็กลับมาเหมือนเดิมไอ้ความขัดแย้งความวุ่นวายทางการเมืองถ้าเกิดเราไม่แก้ไขกฎหมายปฏิรูปอะไรก่อนที่จะทำการเลือกตั้ง
ครับ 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 ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยโรดแมปก็คือขั้นแรกเมื่อศาลมีคำวินิจฉัยแบบนี้
ไม่ใช่โรดแมพคุณอภิสิทธิ์นะคะ
ไม่ใช่โรดแมปพิสิทธิ์อันนี้โรดแมปยุทธพร
ค่ะ
<laughs> นะ
เอายังไงคะอาจารย์ฮะ
ก็ขั้นแรกเนี่ยเมื่อศาลมีคำวินิจฉัยอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าเอาละได้ชัยชนะกันหมดละนะครับจะมากบ้างน้อยบ้างแล้วท้ายที่สุดมาคุยกันนะว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นที่ยังต้องการให้เกิดการปฏิรูปอะไรที่เป็นประเด็นที่มันเป็นปัญหาเช่นกปปส.บอกว่าตอนนี้ติดใจเรื่องของกลไกรัฐสภา
ค่ะ ค่ะ
นะมีความล้มเหลวนะครับเรื่องของพวกมากลากไปเรื่องการไม่มีกลไกการรับฟังความเห็นเสียงข้างน้อยก็เสนอเข้ามานะรัฐบาลก็อยากจะปฏิรูปเรื่องอะไรก็เสนอเข้ามาหรือฝากฝั่งอื่นด้วยตกลงกันได้เรียบร้อยตรงนี้เป็นสัญญาประชาคมเลยนะกับคนที่จะเข้ามาอยู่ในอำนาจรัฐถัดไปเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งใครที่อยู่ฝ่ายค้านอยู่นอกสภาก็เห็นตรงกันนำไปสู่การเลือกตั้งกกต.ต้องจัดการเลือกตั้งอย่างแข็งขันวันนี้หลายประเด็นที่กกต.เพิ่งมาขานรับเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง2
อืม อืม
กุมภาพันธ์
ค่ะ
นะเช่นการรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตเช่นการให้มีหน่วยความมั่นคงเข้ามาช่วยเหลือดูแลกกต.ตอนนั้นกกต.ไม่ขานรับนะมันมาขานรับหลังจากที่คุยกับบรรดา 40-50 พรรคแล้วก็รัฐบาลเรียบร้อย
ค่ะ
นะดังนั้นกกต.ต้องมีความมุ่งมั่นมากขึ้นในการที่จัดให้เกิดการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็นำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยหลังเรามีรัฐบาลแล้วก็หลังเรามีรัฐสภาเรียบร้อยวันนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกฝ่ายนั้นต้องตระหนักร่วมกันละว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเราเนี่ยมันส่งผลกระทบทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคม
อืม
อย่างกว้างขวาง
ค่ะ
นะตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมที่สุดคือปีนี้เราไม่มีพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2558 ทั้งที่ณวันนี้ตามปฏิทินของทุกปีนั้นต้องเริ่มเห็นเข้าลาง
ใช่ค่ะ
ของงบประมาณละนะนี่คือสิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการที่จะต้องใช้จ่ายงบประมาณไปตามปีก่อนพลางตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในมาตรา 166 นะครับซึ่งตรงนั้นก็คงจะได้เฉพาะงบรายจ่ายประจำเงินเดือนค่าจ้างแต่ว่างบลงทุนภาครัฐนั้นไม่มี
ค่ะ อืม
นะคราวนี้ผมไม่มีการลงทุนภาครัฐก็น้อยลงนะครับพอน้อยลงเนี่ยกระบวนการที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจความเชื่อมั่นจากต่างประเทศถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือทางการเมืองก็หลายองค์กร
ค่ะ
ให้ความสนใจเรื่องการพัฒนาประชาธิปไตยประเทศไทยทางสังคมก็อย่างที่รู้กันอยู่มีความแตกแยกถึงระดับชุมชนครอบครัวอย่างเงี้ยนะมันไม่มีอะไรที่เป็นผลดีเลยถ้าสภาวะการทางการเมืองยังอยู่แบบนี้นะครับ
โรดแมพอาจารย์เนี่ยคล้ายๆกับที่ทางคุณนพดลเสนอเหมือนกันนะคะมีความต่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์บอกว่าก็เดินหน้าเลือกตั้งไปจะ 20 กรกฎาคมถ้าทำได้ก็ทำแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบเรื่องการเลือกตั้งใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นมีรัฐบาล
เดินหน้าเลือกตั้งไป ครับ พูดคุยกันก่อน ใช่ครับ ครับ
มาปฏิรูปอะไรก็ทำไปและอาจจะต้องเป็นการลาออกเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่
ครับ ครับใช่ครับตอนนี้คุณนพดลนั้นคือให้เดินหน้าเลือกตั้งก่อนโดยไม่พูดคุยแต่ผมไม่เห็นด้วยเสียทีเดียวเพราะว่าถ้าเดินหน้าเลือกตั้งโดยไม่พูดคุยนั้นโอกาสที่ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะมีสูงนะเนื่องจากว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีบัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าแม้หนึ่งหน่วยนะครับที่มีเรื่องการขัดขวางเลือกตั้งไม่สำเร็จเนี่ยก็เป็นผลให้การเลือกตั้งโมฆะทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่พูดคุยกันให้เรียบร้อยเนี่ยโอกาสที่ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะอีกซ้ำสองนั้นมีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นพูดคุยกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็ปฏิรูปประเทศไทย
เหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ อืม ฟังทั้งฝั่งนปชคุณจตุพรฟังทั้งฝั่งกปปสก็ยังรู้สึกว่า
ครับ
แหมยัง ร้อนๆอยู่ด้วยกันทั้งคู่นะอาจารย์ฮะ
ครับ ครับใช่ครับผมเชื่อว่าการชุมนุมในอีก 2-3 วันที่จะถึงเนี่ยนะครับน่าจะยังคงมีอยู่เพียงแต่ว่าในการชุมนุมตรงนี้เป็นสิ่งที่คงต้องจับสัญญาณว่าแต่ละฝ่ายนั้นจะเป็นอย่างไรถ้าคุณสุเทพมีสัญญาณว่าเอาละกปปส.ค่อนข้างจะพอใจกับคำวินิจฉัยของศาลแบบนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเชื่อว่ามีโอกาสที่ทำให้กปปส.นั้นอาจจะยุติบทบาทในการชุมนุมแต่แปรสภาพไปสู่อาจจะเป็นคณะกรรมการที่คอยติดตาม
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการปฏิรูปประเทศไทยนะฮะหรือเป็นองค์กรภาคประชาชนภาคประชาสังคมอะไรก็ว่าไปนะซึ่งก็เป็นไปได้ที่แนวนั้นหรือนปช.อาจจะออกมาบอกว่าเอาละเราก็เดินหน้าไปสู้กันในเวทีของการเลือกตั้งให้พี่น้องประชาชนตัดสินกันต่อนะครับว่าจะเลือกใครกลับเข้ามาเป็นรัฐบาลเพราะวันนี้ถ้าเป็นไปตามปฏิทินกกต.คือ20 กรกฎาคมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถัดไปอีก1เดือนรับรองผลการเลือกตั้งก็ต้องเป็นสิงหาคม
ค่ะ
ถัดไปอีก1เดือนเปิดสภาได้ก็ต้องเป็นกันยายน
อืม
ถัดไปอีก1เดือนที่จะได้มีรัฐบาลก็ต้องเป็นตุลาคมลากเส้นทางจากตุลาคม 2556 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการชุมนุมถึงตุลาคม 2557 1 ปี
1 ปีเต็มเลยนะคะอาจารย์
ที่เราอยู่บนพื้นฐานความขัดแย้งในทางสังคมและส่งผลกระทบในทุกๆด้านทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมเลยครับ
ค่ะกลับมาที่สิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อนอย่างน้อยก็ในรุ่นของดิฉันนะอาจารย์ก็คือตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่แทนรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะกลายเป็นจุดสะดุดจุดหมายของเราหรือเปล่าที่จะทำให้อะไรมันทำให้ยากขึ้นเนี่ยอาจารย์ฮะ
ครับ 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 อันที่จริงเนี่ยในเรื่องการรักษาราชการแทนกับปฏิบัติราชการแทนนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นปกติอยู่แล้วในระบบราชการ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับการรักษาราชการแทนนั้นเนี่ยก็คือหมายถึงว่าตัวเนี่ยมีอยู่นะบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยมีอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่อยู่ตัวไม่อยู่นะจะไปราชการก็ตามจะลาพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่ก็มีคนมารักษาราชการแทนนะครับอย่างเช่นกรณีรัฐบาลเนี่ยก็คือว่ายุบสภาไปความเป็นรัฐบาลก็สิ้นสุดนะครับเพราะนั้นก็รักษาราชการแทนปฏิบัติราชการนั้นคือตัวอยู่แต่อาจจะปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งนะฮะหรืออาจจะมอบอำนาจนะให้กับคนอื่นปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะเช่นผมอาจจะมีงานเยอะ100อย่างก็มอบให้บุคคลซึ่งผมมอบได้เนี่ยนะครับเอาไปคนละ10อย่าง10คนนี่ก็คือปฏิบัติราชการแทน
ค่ะ
นะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อีกต่อไปเช่นกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ที่
ค่ะ
มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็เลือกผู้ที่ปฏิบัติราชการแทนลำดับรองมาก็คือรองนายกที่มีอาวุโสสูงสุดอาวุโสที่นี้ไม่หมายถึงอายุนะฮะแต่หมายถึงว่าการเข้าดำรงตำแหน่งนะที่มีอาวุโสสูงสุด
อืม หรือว่าการจัดเรียงลำดับไว้ใช่ไหมคะค่ะ
ครับหรือการจัดเรียงลำดับเอาไว้ตามประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะเมื่อสักครู่ฟังอาจารย์สมชายแล้วอาจารย์พอจะ
ครับ
convince หรือว่าพอจะโน้มน้าวได้ไหมคะว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น
ครับ
มันจะเกิดขึ้นได้จริง
ครับผมคิดว่ามีโอกาสถ้าทุกฝ่ายนั้นมองว่าการเลือกตั้งคือทางออกจากปัญหานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย
ค่ะ เป็นหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ผมว่ามันก็คือทางออกจากปัญหาเพราะวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีเลือกตั้งเนี่ยถามว่าเราจะมีรัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารการบ้านเมืองได้อย่างไรไม่มีวิธีการอื่นเลยเพียงแต่ว่าวันนี้ถ้าเราทำให้การเลือกตั้งนั้นยาวออกไปความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองเนี่ยก็จะยิ่งมีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทำให้มันเร็วขึ้นนะครับแล้วพูดคุยให้จบให้ลงให้ได้เรียบร้อยก่อนการเลือกตั้งเนี่ยก็น่าจะทำให้ความเสียหายนั้นมันยุติลงนะครับหรืออย่างน้อยที่สุดก็มีความชัดเจนกับภาคส่วนต่างๆในสังคมในการที่จะเดินหน้าต่อไป
คนชอบพูดจะเกิดความรุนแรงสงครามกลางเมืองถึงนาทีนี้อาจารย์คิดว่ามัน
ครับ ผมคิดว่าระยะเวลาอันใกล้นั้นยังไม่มีแน่นอนนะครับสงครามกลางเมืองในประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าในระยะเวลาที่ไกลจากนี้ไปอย่างเช่นว่าอาจจะ6เดือน1ปีเนี่ยมีโอกาสถ้าเรายังไม่พูดคุยกันนะครับแต่ในระยะเวลาอันใกล้ผมเชื่อวัฒนธรรมในการเมืองของคนไทยเราที่ยังพูดคุยประนีประนอมกันได้จะมีการเจรจาในทางลับนะระหว่างบุคคลระดับนำแต่ละฝ่ายนะครับหรือว่าอะไรอย่างไรก็มันเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบนะหรือแม้กระทั่งการเจรจาในทางเปิดเผยนะผ่านสื่อต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสรับรู้รับทราบด้วย
มีโอกาสไหมคะ ค่ะ ค่ะ
นะมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่เจรจาเนี่ยการสะสมกันของความขัดแย้งเนี่ยนะหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกรณีต่างๆที่มันจะไหลเวียนเข้ามายังระบบการเมืองเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะเช่นวันนี้ศาลละพรุ่งนี้ปปช.มาลืนก็อาจจะมีเรื่องอะไรอีกสารพัดเนี่ยก็ทำให้เกิดการสั่งสมความเกลียดชังแล้วก็เกิดการแบ่งข้างแบ่งความเห็นเป็นสองส่วนมันจะยิ่งลงลึกไปเรื่อยๆถ้าเราไม่รีบหันมาพูดคุยกันครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้อาจารย์เป็นนักวิชาการด้านกฎหมายมหาชนด้วยนะคะคำตัดสินของศาลในวันนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าในแง่ของนักกฎหมายมุมมองนักกฎหมายเนี่ย
ครับ ครับ
เราเห็นแง่มุมอะไร
ครับ
ที่อาจจะเป็นเรื่องใหม่หรือเรื่องน่าสนใจหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ค้างใจ
ครับ ครับ วันนี้ผมคิดว่าศาลก็วินิจฉัยออกมาหลายอย่างก็อยู่บนหลักนิติธรรมนะฮะอย่างเช่นการที่ลงโทษในเรื่องของเฉพาะส่วนที่คณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะก็ไม่ไปถึงคณะรัฐมนตรีท่านอื่นเพราะว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องมติตรงนี้นะครับแต่ว่าข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อศาลนั้นก็มีไม่น้อยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการที่ศาลนั้นเนี่ยไปก้าวล่วงในเรื่องของการใช้อำนาจดุลพินิจนะของฝ่ายบริหารในการที่แต่งตั้งยกย้ายข้าการนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยการแต่งตั้งยกย้ายข้าการประจำเนี่ยมีอยู่2เรื่องคือเรื่องความชอบด้วยกฎหมายกับการใช้ดุลพินิจของฝ่ายบริหารความชอบด้วยกฎหมายก็คือดูว่าทำถูกขั้นตอนไหมคุณสมบัติของผู้แต่งตั้งได้ไหมนะครับหรือว่าในเรื่องกฎหมายกำหนดขั้นตอนไว้อย่างไรเนี่ยตรงนั้นเป็นเรื่องที่ศาลหรือฝ่ายตุลาการตรวจสอบได้ในขณะที่ดุลพินิจเนี่ยมันเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารที่เขาจะต้องเลือกคนซึ่งรู้มือรู้ใจรู้ทิศทางในการทำงานและเราสามารถทำงานที่อย่างสอดคล้องต้องกันไปได้และโดยเฉพาะในข้าการจำระดับสูงเนี่ยเป็นเรื่องงานทางนโยบาย
กับอาจารย์บ้างไหมคะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ไม่แปลกค่ะ
นะแต่วันนี้ศาลท่านก็เข้ามาในดุลพินิจตรงนี้แล้วอาจจะโยงใยไปถึงมาตรา
อืม
266 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้อำนาจหน้าที่เป็นการเอื้อประโยชน์ต่างๆก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการแต่งตั้งผบ.ตร.ท่านก่อนอะไรต่างๆด้วยนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ถามว่าถ้าตีความอย่างเคร่งครัดเนี่ยผบ.ตร.ท่านก่อนก็ไม่ได้เป็นญาติอะไรโดยตรง
ค่ะ อืม
กับนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณาเหมือนกันว่าการที่ศาลวางหลักไว้อย่างนี้เนี่ยมันจะกระทบกับเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายในอนาคตหรือไม่ ครับ
ก็ต้องดูกันนะคะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะสำหรับการร่วมรายการของเรานะคะทั้งหมดก็คือกรุณา
ครับ ครับสวัสดีครับ
Talk to me ในวันนี้นะคะติดตามรายการของเราได้จันทร์ถึงศุกร์ 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งนะคะวันนี้ดิฉันกรุณาบัวคำศรีลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ